สวัสดีจ้า วันนี้ครัวแม่ออนจ้า นึ่งปลานิลสามตัวนะคะ อันนี้ถั่วฝักยาวนะคะ ผักแม่ก็ใส่ข้างๆ จ้ะ สามตัวมันเยอะมากจ้ะ แล้วข้างล่างแม่ก็เอาใบตะไคร้ปูข้างล่างนะคะ จะได้หอมจ้ะ วิธีทำขั้นตอนนะคะ อันนี้แม่ก็ตำกระเทียมจ้ะ แล้วก็พริกไทยเม็ดจ้า ตำแล้วก็ใส่พวกซอสหอย ซอสหอยด้วย แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่รสดีด้วยค่ะ หอมนะคะ แม่จะเปิดแก๊สจ้ะ เพื่อนของแม่มีโอกาสก็ไม่มาทานกับแม่ด้วยจ้า สามตัวเยอะมากนะคะ พอดีวันนี้ลูกหลานมาเยอะก็เลยสามตัวก็แม่ก็นึ่งทั้งหมดเลยจ้ะ หอมมากจ้ะ หอมพริกไทยเม็ดนะคะ เครื่องปรุงใส่ทุกอย่างจ้ะ อันนี้ก็กวางตุ้งจ้ะ อันนี้กวางตุ้ง แล้วก็ผักกาดขาวนะคะ มีผักกาดขาวด้วยค่ะ ผักเยอะนะคะ มาชมแล้วเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ด้วยจ้า กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยค่ะ มีโอกาสแล้วก็จะทำคลิปต่อไปนะคะ ปีใหม่แล้วสู้ แม่สู้มากจ้ะ เป็นกำลังใจให้กันและกัน เพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงจ้า คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นจ้ะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ พร้อมแม่ออนด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า